ตกลงนะครับก็ พ่อแม่เป็นทิศเบื้องหน้าเพราะฉะนั้นถ้าใช้คำว่าครูก็เป็นครูคนแรกนะครับเป็นครูที่เป็นเบื้องหน้าถ้าใช้คำว่าเทวดาก็เป็นเทวดาคนแรกนะเป็นพรหมก็เป็นพรหมคนแรกเหมือนกันพ่อแม่นะเพราะว่าให้ความสุขให้ทุกสิ่งทุกอย่างผู้ที่แนะนำสั่งสอน พระมโหสถก็ถามว่า บิดาของเธอทำงานอะไร นางอมราตอบว่าบิดาของฉัน ทำสิ่งหนึ่งให้เป็นส่วนสองทำอะไรเอ่ย พระมโหสถกล่าวว่าแน่นางผู้เจริญ การไถนาชื่อว่าการทำสิ่งหนึ่งโดยส่วนสอง ชรอยบิดาของเธอคงจะไถนาเพราะว่า เอาแอกแอกมันมีอันเดียวนะขอโทษไถ นะไถเนี่ยมันมีอันเดียวใช่ไหมแต่พอวางลงไปกับพื้นปุ๊บมันก็กลายเป็นสองรอย นะเพราะฉะนั้นทำสิ่งหนึ่งให้เป็นส่วนสองก็เรียกว่าไถนา นางอมราตอบว่าถูกแล้ว นะมโหสถถามว่าบิดาของเธออยู่ที่ไหน นางอมราตอบว่าชนทั้งหลายไปในที่ใดคราวเดียวภายหลังไม่กลับมาบิดาของดิฉันไถนาในที่นั้นแหละไปไหน คนที่ไปแล้วเขาไม่เอากลับอ่ะ ป่าช้า นะถ้าเอาไปป่าช้าแล้วก็ไม่เอากลับใช่ไหม มโหสถกล่าวว่าป่าช้าชื่อว่าสถานที่แห่งชนทั้งหลายไปคราวเดียวภายหลังไม่กลับ ชรอยบิดาของเธอจะไถในที่ใกล้ป่าช้า นางอมราตอบว่าถูกแล้ว มโหสถถามต่อไปว่าแน่นางผู้เจริญวันนี้เธอจะกลับหรือไม่กลับ นางอมราตอบว่าข้าแต่นายถ้าว่ามาดิฉันจะยังไม่กลับ ถ้าว่าไม่มาดิฉันจึงจะกลับ ถามว่ากลับหรือไม่กลับบอกว่าถ้าเกิดมาดิฉันไม่กลับ ถ้าไม่มาดิฉันกลับแปลว่าอะไร มโหสถกล่าวว่าแน่นางผู้เจริญ บิดาของเธอชรอยจักไถนาใกล้ที่ฝั่งแม่น้ำ ครั้นเมื่อน้ำมาเธอจะกลับไม่ได้เพราะว่าน้ำมันขวางอยู่ ครั้นเมื่อน้ำไม่มาเธอจะกลับ นะนางอมราตอบว่าถูกแล้ว ทั้งสองก็เจรจาโต้ตอบกันเท่านี้นะก็เป็นอันรู้เรื่องกัน แต่ว่าไม่ได้ตอบตรงๆเลยนะตอบด้วยคำซึ่งจะต้องคิดทั้งหมดเลยนะถ้าไม่คิดก็ไม่รู้ความหมาย ภายหลังนางอมราก็เชิญมโหสถให้ดื่มข้าวต้ม พระมหาสัตว์ดำริว่าการปฏิเสธเป็นอวมงคลนะเวลาที่คนเชื้อเชิญนะ ก็ต้องดูนะดูกิริยาว่าเขาเชิญตามมารยาทหรือว่าเขาเชิญอยากจะให้ รับประทานให้ไปให้อยู่จริงๆนะครับถ้าเกิดเขาทำด้วยมารยาทเราเกิดเอาจริงเอาจังนะ นะอันนี้ก็เขาอาจจะไม่พอใจในภายหลังนะครับแต่ถ้าเกิดเขาเชื้อเชิญด้วยความจริงใจเนี่ยก็การปฏิเสธนั้นไม่ควรก็จะทำให้คนให้เนี่ยเสียใจนะครับ ก็เลยรับปากว่าจะดื่มนะครับ นางจึงปลงหม้อข้าวต้มลงพระมหาสัตว์คิดว่า ถ้านางอมราไม่ล้างภาชนะไม่ให้น้ำล้างมือแล้วให้ข้าวต้มเราจะละนางนี้ไปเสียที่อื่น สุขบัญญัติไม่ดีไม่เอามาเป็นภรรยา แต่ถ้าไม่สะอาดนะไม่เอา นะครับดูละเอียดถึงขนาดนั้นเลยนะ ฝ่ายนางอมราก็ล้างภาชนะแล้วนำน้ำมาด้วยภาชนะแล้วก็ให้น้ำล้างมือไม่วางภาชนะเปล่าในมือ นะคนหม้อที่วางไว้บนพื้นแล้วก็ตักข้าวต้มใส่ให้เต็มภาชนะ ก็แต่เมล็ดข้าวในภาชนะนั้นน้อย นะเพราะว่านางก็เป็นคนจนนะเป็นเศรษฐีที่ตกยาก ลำดับนั้นพระมหาสัตว์กล่าวว่าแน่นางผู้เจริญน้ำข้าวต้มมากเกินหรือ นางอมราก็ตอบว่าข้าแต่นายถ้าดิฉันได้ข้าวแล้วจักมาก นะบอกก็ก็พูดเป็นในว่าทำไมเม็ดข้าวมันน้อยน้ำมันมาก นะก็บอกว่าถ้าเกิดดิฉันได้เม็ดข้าวก็จักมากเองแหละ ก็นางอมราก็ได้ให้ข้าวต้มนะครับ พระมหาสัตว์กล่าวว่าเธอเห็นจักไม่ได้น้ำมาแต่ทุ่งนานางอมราก็ตอบว่าถูกแล้วแล้วนางก็แบ่งข้าวต้มไว้ให้บิดาเหลือจากนั้นก็ให้พระโพธิสัตว์นะก็ฉลาดนะก็แบ่งข้าวไว้ให้กับบิดาก่อน พระโพธิสัตว์ดื่มข้าวต้มนั้นแล้วก็บ้วนปากพูดว่าแน่นางผู้เจริญเราจักไปสู่เรือนของเธอ เธอจงบอกทางแก่เรา นะก็ตกลงว่าจะเอานางอมราเป็นภรรยาแน่นอนนะครับก็เลยจะไปที่เรือน แต่ว่าไม่ได้ไปสู่ขอตอนนั้นจะไปอยู่ดูก่อนนะว่า พ่อแม่เป็นยังไงบ้างนะครับอุปนิสัยชีวิตความเป็นอยู่เป็นอย่างไรบ้างนะก็เลยจะไปพักที่บ้านนั่นแหละ ก็บอกให้นางอมราบอกทางนะ นางอมราก็กล่าวว่าดีแล้วนะดูว่าเขาบอกทางยังไงนะ เมื่อจะบอกทางจึงกล่าวว่า ร้านขายข้าวสัตตูนะขายข้าวข้าวป่นนะครับข้าวตูคือข้าวตากแห้งนั่นเอง นะ ร้านขายข้าวสัตตู ถัดไปร้านขายน้ำส้ม ถัดสองร้านต้นทองหลางดอกบานมีใบสองชั้น มีอยู่โดยทางใด ดิฉันถือภาชนะข้าวต้มด้วยมือขวาใดดิฉันบอกทางนั้นโดยมือขวานั้น ดิฉันไม่ได้ถือภาชนะข้าวต้มด้วยมือซ้ายใดดิฉันไม่ได้บอกทางนั้นโดยมือซ้ายนั้น คือไปทางขวานั่นเองแต่ว่าไม่บอกไปทางขวาโดยตรงบอกว่าถือภาชนะด้วยมือไหนให้ไปทางนั้นนะครับไม่ได้ถือภาชนะทางมือไหนอย่าไปทางนั้น ดิฉันไม่ได้บอกทางโดยมือซ้ายนั้นนะทางนั้นเป็นทางไปเรือนของดิฉันซึ่งตั้งอยู่ในบ้านอุตรยวมัชคามขอท่านจงทราบทางอันปกปิดนี้ ในคาถานั้นก็มีความว่าข้าแต่นายท่านเข้าไปภายในหมู่บ้านแล้วจะเห็นร้านขายข้าวสัตตู ร้านหนึ่งสัตตูหรือสัตตุอันเดียวกันนะครับ ข้าวตากแห้งถัดไปร้านขายน้ำส้มข้างหน้าร้านค้าสองร้านนั้นมีต้นทองหลางมีใบสองชั้นมีดอกบานฉะนั้นท่านจงไปทางที่มีร้านขายข้าวสัตตุ ร้านขายน้ำส้มและต้นทองหลางดอกบานยืนที่โคนต้นทองหลางถือเอาทางขวาละทางซ้ายเสีย อันนี้เป็นทางไปเรือนของพวกเราซึ่งตั้งอยู่ในบ้านยวะมัชคามขอท่านจงทราบทางปกปิดคือทางที่ปกปิด นี้ ที่ข้าพเจ้าได้กล่าวแล้ว อันนี้ก็จบฉันนะปะทะปัญหาก็คือทางที่ปิดนะ ส่วนพระโพธิสัตว์ไปสู่เรือนนั้นตามทางที่อมราบอกลำดับนั้นมารดาของนางอมราก็เห็นพระโพธิสัตว์ ก็เชื้อเชิญให้นั่งณอาสนะแล้วก็ถามว่าจะดื่มข้าวต้มไหมนาย มโหสถตอบว่าข้าแต่แม่น้องหญิงอมราเทวีได้ให้ข้าวต้มแก่ฉันหน่อยหนึ่งแล้ว แม้มารดาของนางอมราก็รู้ว่าชายคนนี้คงมาเพื่อต้องการลูกสาวของเรา พอเห็นกิริยาอาการเห็นรูปร่างนะครับก็รู้ได้เลย พระมหาสัตว์แม้จะรู้ว่าสกุลนั้นเข็นใจก็ถามว่าข้าแต่แม่ ฉันเป็นช่างชุนผ้ามีผ้าอะไรอะไรที่ควรเย็บบ้างไหม มารดาของนางอมราตอบว่านายผ้านั้นมีแต่ว่าค่าจ้างไม่มี พระมโหสถกล่าวว่าข้าแต่แม่ฉันไม่ทำเอาค่าจ้าง แต่แม่จงนำมาฉันจักเย็บให้ มารดาของนางอมราจึงนำผ้าเก่าๆมาให้แก่พระมโหสถชุน พระโพธิสัตว์ก็ให้ผ้าที่นำมานำมาแล้วเสร็จทั้งหมดเพราะว่าการทำของท่านผู้ที่มีบุญย่อมสำเร็จได้ง่ายพระโพธิสัตว์นี่ อิทธิบาทนี่แปลว่าอะไรอิทธิบาท อิทธิบาทหมายถึง บาทแห่งความสำเร็จ นะครับซึ่งเขามาใช้กันผิดใช้ทางโลกความจริงแล้วต้องเป็นอธิบดี นะอธิบดีคือความเป็นใหญ่แต่อิทธิบาทเนี่ยฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาเนี่ยนะจะต้องเป็นไปในสมถะวิปัสสนา ถ้าเจริญสมถะ ก็จะเป็นบาทแห่งความสำเร็จคือฌาน ถ้าเจริญวิปัสสนาจะเป็นบาทแห่งความสำเร็จคือมรรค นะครับเพราะฉะนั้นอิทธิบาทสี่นี้คือฉันทะวิริยะจิตตวิมังสานะครับจะต้องเป็นไปพร้อมกัน นะคนที่เจริญสมถะหรือวิปัสสนาถ้ามีอิทธิบาทสี่เนี่ยนะครับสามารถที่จะได้ฌานสามารถที่จะได้มรรคได้ แต่ถ้าเป็นอธิบดีอธิบดีนี่หมายถึงว่า เป็นความใหญ่เป็นความยิ่งใหญ่ซึ่งจะทำให้จิตเจตสิกหรือว่าความเป็นไปทางกายเนี่ยคล้อยตามอธิบดีสี่นั้นคือฉันทะวิริยะจิตตะหรือว่าวิมังสา จะต้องอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นใหญ่ นะครับอธิบดีนี่แปลว่าใหญ่ยิ่ง เป็นความเป็นใหญ่ยิ่งนะ ถ้าเรามาเรียนธรรมะด้วยฉันทะนะเราก็จะมีความพอใจมากที่ได้เรียนที่ได้ฟังถ้าเรียนธรรมะด้วยวิริยะเราก็จะภาคเพียรนะจะเพียรขยันทุกอย่างเลยเพื่อจะได้ศึกษาเพื่อที่จะได้ฟังธรรมะถ้าเรามีจิตใจตั้งมั่นจดจ่อนะก็จะไม่ฟุ้งซ่านมีใจมุ่งมั่นมากในการที่จะฟัง ถ้าใครมีปัญญาเป็นอธิบดีก็ฟังไปด้วยความเข้าใจราบรื่นตลอดนะครับฟังก็เข้าใจมีการพินิจพิเคราะห์ก็เข้าใจตลอดสายอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะครับ ธรรมะที่เหลือเนี่ยจะคล้อยตามนะถ้าฉันทะมีกำลังเป็นใหญ่ยิ่ง จิตและเจตสิกอื่นๆก็จะคล้อยตามฉันทะถ้าวิริยะมีกำลังเป็นอธิบดีจิตเจตสิกอื่นๆก็จะคล้อยตามวิริยะเพราะฉะนั้นฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาเนี่ยครับเป็นได้ทั้งกุศล เป็นได้ทั้งอกุศลยกเว้นปัญญาปัญญาเป็นอกุศลไม่ได้ ปัญญาเป็นกุศลเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเป็นฉันทะวิริยะจิตตะเป็นได้ทั้งกุศลเป็นได้ทั้งอกุศลนะ แต่ถ้าเป็นอิทธิบาทต้องเป็นกุศลเท่านั้น นะเป็นไปในสมถะวิปัสสนาเพราะฉะนั้นของพระโพธิสัตว์เนี่ยก็มีทั้งฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาที่เป็นอธิบดีนะก็สามารถที่จะทำสิ่งต่างๆที่ทำให้สำเร็จได้ง่าย นะครับบำเพ็ญบุญในอดีตมานะอธิษฐานของพระองค์ก็มั่นคงมากจิตใจก็มั่นคงเพราะฉะนั้นก็ทำแล้วก็สำเร็จได้ง่ายนะโดยเฉพาะถ้าทำอะไรด้วยปัญญาเนี่ยจะเสร็จเร็ว นะแต่ก็ขึ้นอยู่อัธยาศัยด้วยนะเพราะว่าปัญญามีแนวโน้มใกล้โทสะ นะเพราะฉะนั้นบางครั้งโทสะก็เป็นความอยากนะปัญญาเนี่ยสำเร็จเร็วนะ แต่ว่าจะละเอียดกว่าโทสะก็คือจะไม่ทำแบบลวกๆ ลำดับนั้นมโหสถแจ้งแก่มารดาของนางอมราว่าแม่จงบอกกล่าวตามฟากถนนให้นำผ้ามาจ้างชุน มารดาของนางอมราก็ไปบอกแก่ชาวบ้านทั่วไปพระมหาสัตว์ก็ทำการชุนผ้าวันเดียวเท่านั้นเองได้ทรัพย์ถึง หนึ่งพัน ฝ่ายมารดาของนางอมราก็หุงข้าวให้มโหสถกิน เวลานั้นแล้วถามว่าเวลาเย็นข้าจะหุงเท่าไหร่ มโหสถตอบว่าชนมีประมาณเท่าใดบริโภคในเรือนนี้แม่จงหุงโดยประมาณแห่งชนเท่านั้น นางก็หุงภัตตาหารเป็นอันมากทั้งแกงทั้งกับมิใช่น้อย ฝ่ายนางอมราเทวีเวลาเย็นก็เอามัดฟืนทูลศีรษะ และกระเดียดใบไม้มาแต่ป่าคนอินเดียนี่เขานิยมใช้ศีรษะนะปัจจุบันนี้ก็ยังใช้ศีรษะอยู่ นะเขาไม่ใช้บ่านะเขาใช้หัวเลยโดยเอาผ้านะไว้ที่หัวแล้วก็ใช้แบกจะเป็นน้ำเป็นฟืนเป็นอะไรบางทีขี้โคนะ เขาเอาแบกบนหัวมาด้วย นะก็มีชาติหนึ่งอ่ะคนไม่ฉลาดนะเขาก็เก็บขี้โคได้นะเขาบอกโอ้อันนี้มันนะเอาไปใช้ประโยชน์ได้นี่ นะเอาไปทำฟืนก็ได้ใช่ไหมทำเชื้อเพลิงก็ได้เอาไปไล่ บ้านก็ได้เขาก็เลยเก็บใส่ห่อผ้ามานะครับแล้วก็ทูลศีรษะมา ฝนก็ตกลงมา เขาก็ไม่ยอมทิ้งนะเขาก็แบกมาไอ้ ขี้โคโดนน้ำฝนมันก็ละลายก็ก็ไหลเลอะเปื้อนหมดเลยเขาก็เสียดายนะอุตส่าห์แบกใส่ห่อมาไม่ยอมทิ้งคนอื่นเขาเอาของมีค่ามานะครับเพราะฉะนั้นเขาก็นิยมใช้หัวแทนบ่าแต่ของคนไทยเราไม่นิยมใช้หัวนะใช่ไหม ใช้บ่า นะครับใช้บ่า ถ้าคนมีปัญญาเขาใช้หัว แต่เขาไม่ได้ใช้หัวแบกเขาใช้หัวคิด นางอมราเทวีนะครับก็กลับมาก็นำฟืนนำใบไม้มาแต่ป่าด้วยบรรจุฟืนที่ประตูด้านตะวันออกแล้วเข้าสู่เรือนทางด้านประตูด้านตะวันตก ส่วนบิดาของนางอมราก็กลับบ้านเย็นกว่าธิดา มโหสถบริโภคโภชนาหารมีรสเลิศต่างๆนางอมราก็ให้บิดามารดาของตนบริโภคแล้วตนจึงบริโภคภายหลัง แล้วชำระเท้าบิดามารดาและเท้าของมโหสถโพธิสัตว์มโหสถกำลังสังเกตนางอมราอยู่ในบ้านนั้นสองสามวัน ลำดับนั้นเมื่อจะทดลองนางวันหนึ่งจึงกล่าวว่า แน่อมราเทวีผู้เจริญเธอจงเอาข้าวสารกึ่งทนานต้มข้าวต้ม ทำขนมและหุงข้าวสวยเพื่อเรา ด้วยข้าวสารกึ่งทนานนั้น นางอมราก็รับคำแล้วตำข้าวสารนั้น แล้วเอาข้าวสารต้นก็คือ ข้าวสารที่เป็นตัวไม่ค่อยมีเมล็ดหักก็หมายถึงข้าวสารที่เม็ดเต็มๆต้มเป็นข้าวต้ม เอากลางข้าวสารอันมีเมล็ดหักโดยมากหุงเป็นข้าวสวย เอาปลายข้าวสารอันป่นทำเป็นขนม เพราะว่าเวลาที่ไปตำเนี่ยเวลาที่ไปขวัดออกเนี่ยนะครับ ก็จะได้นะข้าวสารที่เป็นส่วนๆใช่ไหมอันไหนมันหนักมันก็ตกก่อนนะเพราะฉะนั้นพวกข้าวสารเต็มเม็ดก็จะตกก่อนอ่าพวกที่ข้าวสารกลางที่มันหักครึ่งก็จะอยู่อีกส่วนหนึ่งส่วนข้าวสารแหลกๆก็จะอยู่อีกส่วนหนึ่งเขาก็จัดเอาไว้ เอาข้าวสารเต็มเม็ดทำเป็นข้าวต้มนะครับส่วนข้าวสารที่หักกลางก็จะทำเป็นข้าวสวยแล้วก็ที่เป็นป่นๆก็จะเอามาทำเป็นขนม และประกอบกับข้าวให้ควรแก่ข้าวสวยข้าวต้มนั้น ให้ข้าวต้มแก่มโหสถก่อน พอมโหสถได้ดื่มข้าวต้มถึงปากข้าวต้มนั้นก็แผ่ซ่านไปสู่เส้นประสาท เจ็ดพัน สงสัยจะเป็นข้าวต้มทรงเครื่องอะนะ เพราะว่ายังไม่ได้กินกับข้าวเลยนะ พอกินข้าวต้มเท่านั้นเองอะโอ้โหอร่อยมากเลย นะครับ มโหสถก็กล่าวเพื่อทดลองนางอมราผู้หญิงมักโกรธนี่ดีไหม ไม่ดีเพราะฉะนั้นผู้ชายมีปัญญาเขาไม่เอาผู้หญิงมักโกรธไปเป็นภรรยานะ เพราะฉะนั้นก็จะทดลองซิว่านางนี้เป็นคนมักโกรธหรือเปล่า ก็เลยกล่าวว่า นางนี่ไม่รู้จักต้มข้าวต้มเลย ทำข้าวสารของเราให้เสียหายเพื่อประโยชน์อะไรแล้วก็คายข้าวต้มออกมาพร้อมกับน้ำลายลงที่พื้นนะ บอกว่าไม่อร่อยเลยเนี่ยนะไม่รู้จักหุงข้าวต้มแล้วก็คลายข้าวต้มออกมานะ นางอมราไม่ได้โกรธกล่าวว่าข้าแต่นายถ้าข้าวต้มไม่อร่อยท่านจงกิน ข้าวสวยนะครับ ให้กินข้าวสวยก็อร่อยมากนะครับขนาดยังไม่มีกับข้าวอะไรมากมายนะเพราะว่าคงจะมีการปรุงเครื่องอะไรต่างๆส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่ได้หุงข้าวต้มข้าวสวยธรรมดานะโดยเฉพาะอินเดียเนี่ยเขาจะมีเครื่องเทศ นะเขาจะใส่เครื่องเทศนะพวกอินเดียฟิลิปปินส์อินโดนีเซียพวกนี้นะ เขาหุงข้าวเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นสีเหลืองๆเขาจะมีเครื่องเทศนะครับเพราะฉะนั้นอาหารปกติข้าวของเขาก็อร่อยอยู่แล้ว ก็หลังจากนั้นก็ให้กินขนม นะพระมโหสถก็บอกไม่อร่อยทั้งนั้นเลยนะข้าวต้มก็ไม่อร่อยข้าวสวยก็ไม่อร่อยส่งขนมให้กิน แล้วส่งขนมให้มโหสถมโหสถก็ทำอาการอย่างนั้น นางอมราจึงกล่าวอีกว่าถ้าขนมไม่อร่อยก็ให้กินข้าวสวยที่หลัง นะแล้วก็ให้ข้าวสวยแก่มโหสถ มโหสถก็ทำอาการอย่างนั้นและกล่าวดังนี้อีกว่า ก็ทำเป็นเหมือนกับขัดเคืองขยำข้าวทั้งสามอย่างนั้นรวมกันแล้ว แล้วก็เอาทาสรีระทั้งสิ้นตั้งแต่ศีรษะของนางอมรา นะดูซิว่าจะโกรธไหม แล้วก็ไล่ให้นางไปยืนอยู่ที่ประตู ฝ่ายนางอมราไม่โกรธเลยประนมมือกล่าวว่าดีจ้านาย เพราะว่าความจริงแล้วนางอมราเนี่ยรู้ตัวไหมว่าทำขนมอร่อย นะหุงข้าวก็อร่อยรู้ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยพอพระมโหสถทำอย่างนั้นน่ะก็รู้เลยว่าเนี่ยลองภูมิเขา นะลองลองดูซิว่าเขาจะเป็นคนมักโกรธหรือเปล่าก็เลยบอกว่าดีแล้วดีแล้ว แล้วก็ได้ทำตามคำสั่งนะให้ไปยืนอยู่ที่ประตูก็ไป มโหสถรู้ว่านางไม่ถือตัวจึงเรียกให้กลับมา พอได้ยินเรียกคำเดียวเท่านั้นนางก็มานั่งลงที่ใกล้มโหสถ ฝ่ายพระมโหสถเมื่อมาแต่บ้านตนหาได้มามือเปล่าไม่ ได้เอาผ้าสาดกหนึ่งผืนกับกหาปณะหนึ่งพันบรรจุในไถ่น้อยมาด้วย จึงนำผ้าสาดกนั้นออกจากไถ่น้อยให้แก่นางอมราแล้วกล่าวว่าแน่นางผู้เจริญนางจงอาบน้ำกับพวกสหายของนางแล้วนุ่งผ้าสาดกนี้มา นางอมราก็ได้ทำตามคำสั่งนั้น มโหสถให้ทรัพย์ที่เกิดขึ้น และทรัพย์ที่นำมาทั้งหมดแก่บิดาและมารดาของนางอมรายังคนทั้งสามให้ยินดีแล้วก็ สู่ขอนะขอได้ตนเองเลย ก็ขอนางอมราแก่บิดามารดาแล้วก็จะพาไปละลา พ่อตาและแม่ยายพานางอมรากลับไปบ้าน ก็พระมหาสัตว์ให้ร่มและรองเท้าแก่นางอมราและพูดอย่างนี้ว่าแน่นางผู้เจริญนางจงเอาร่มกางกั้นตัวสวมรองเท้าเดินไป นางอมราก็รับของสองอย่างนั้น หุบร่มในคราวร้อน ในคราวร้อนด้วยดวงอาทิตย์นะในที่แจ้งแล้วก็เดินไป ถอดรองเท้าในที่ดอนแล้วก็ถือไป สวมรองเท้าในเวลาถึงที่มีน้ำเดินไป นะเวลาร้อนมากๆแต่อยู่กลางแจ้งนะ ก็หุบร่มเสีย เวลาเดินเข้าไปใต้ต้นไม้ร่มๆนะก็กางร่มออก ของเราทำอย่างนี้ป่ะ เอ๊ะทำไมทำต่างกันนะ เวลาที่เดินไปนะเป็นที่ดอนไม่มีน้ำถอดรองเท้า เวลาเดินไปในที่มีน้ำสวมรองเท้า ของเราเจอน้ำนี่ต้องรีบสวมเลยนะ ไอ้ของเราเจอน้ำที่ต้องถอดใช่ไหม ของเราเจอน้ำต้องถอดนะแต่ว่าเดินบนบกเราก็สวมรองเท้าเพราะว่าเดินในน้ำเนี่ยเดี๋ยวมันจะลื่นนะเราก็ถอดเสียแต่นางทำกลับกันนะ มโหสถเห็นเหตุนั้นจึงถามว่าแน่นางผู้เจริญเป็นอย่างไรนางไม่สวมรองเท้าในที่ดอนสวมในที่มีน้ำเดินไปเพราะเหตุไร นางตอบมโหสถว่าข้าแต่นาย ดิฉันเห็นสิ่งประทุษร้ายร่างกายมีหนามเป็นต้นในที่ดอน ดิฉันไม่เห็นสิ่งประทุษร้ายร่างกายมีปลาเต่าและหนามเป็นต้นในที่มีน้ำ ครั้นเครื่องประทุษร้ายเข้าไปสู่เท้าดิฉันก็พึงเสวยทุกขเวทนาใหญ่ เพราะฉะนั้นจึงสวมรองเท้าในที่มีน้ำเดินไป นะก็จริงนะเพราะว่าในน้ำเนี่ยเราไม่เห็นว่ามันมีหนามมีอะไรบ้างนะก็สวมรองเท้าป้องกันไว้ดีกว่าแต่ถ้าบนที่บกเราเห็นนะแต่ความจริงแล้วก็ไม่ต้องน่าจะไม่ต้องถอดก็ได้นะสวมไปทั้งหมดเลยก็ได้ นะแต่ว่าความจริงแล้วอยากให้เกิดคำถาม นะอยากให้เกิดการถามเพราะว่าถ้าไม่คิดปัญญาก็ไม่เกิดนะ ก็อยากให้เกิดคำถามเพราะฉะนั้นจะต้องทำอาการให้พระโพธิสัตว์เนี่ยถามจะได้รู้กำลังของปัญญาของนางด้วย พระโพธิสัตว์ได้ฟังคำของนางคิดว่านางทาริกานี้ฉลาดมากหนอ แล้วก็เดินไปลำดับนั้นนางอมราเมื่อเข้าภายในป่าก็กั้นร่มเดินไป มโหสถถามเหตุนั้นว่าแน่นางผู้เจริญชนเหล่าอื่นกั้นร่มกันแดดในที่แจ้งเดินไปแต่นางหาทำอย่างนั้นไม่เพราะเหตุอะไร นางตอบมโหสถว่าข้าแต่นายดิฉันชื่อว่าเข้าสู่ภายในป่าก็จริงแต่ทำอย่างนี้เพราะกลัวไม้แห้งท่อนไม้ตกบนศีรษะ พระโพธิสัตว์ได้ฟังคำที่นางกล่าวด้วยเหตุสองอย่างก็ยินดีเพราะว่าเวลาเดินกลางแจ้งมันไม่ไม่มีอะไรตกใส่หัวอยู่แล้วไม่ต้องกางร่มก็ได้ นะแดดร้อนไม่ร้อนเท่าไหร่หรอก แต่ว่าเดินเข้าไปในป่านี่กลัวนะอะไรมันจะตกใส่หัว ลำดับนั้นเมื่อพระโพธิสัตว์เดินไปกับนางเห็นต้นพุทราถึงพร้อมด้วยผลในที่หนึ่งก็หยุดนั่งใต้ต้นพุทรา ฝ่ายนางอมราเห็นพระมหาสัตว์นั่งใต้ต้นพุทราก็พูดขึ้นว่าข้าแต่นายท่านจงขึ้นเก็บผลพุทรากินให้ดิฉันบ้าง มโหสถตอบว่าแน่นางผู้เจริญเราเหน็ดเหนื่อยไม่อาจขึ้นนางขึ้นเถิด นางได้ฟังคำของมโหสถก็ขึ้นต้นพุทรานั้นเลือกเก็บผล ฝ่ายพระโพธิสัตว์กล่าวกับนางว่าแน่นางผู้เจริญนางจงให้ผลแก่เราบ้าง นางก็คิดดูนะครับนี่ทดลองเรามาหลายครั้งแล้วนะเดี๋ยวตอนนี้เราจะทดลองบ้าง จะเป็นสามีของเรานี้จะมีปัญญาหรือเปล่า อ่าก็เลยจะทดลองเราจักดูบุรุษนี้ฉลาดหรือโง่ นะจากทดลองเขาดูจึงกล่าวอย่างนี้ว่าข้าแต่นายท่านจะกินผลร้อนหรือว่าผลเย็น พุทรามีผลร้อนผลเย็นด้วยเหรอ พระโพธิสัตว์แม้รู้เหตุที่นางถามรู้นะว่าพุทราไม่มีร้อนไม่มีเย็นหรอกปกติมันก็เย็นอยู่ปกติไม่ได้เอาไป เอ่อนึ่งไม่ได้ไปเอาต้มไม่ได้ไปเผาไฟจะร้อนได้ยังไงแต่ว่านางเนี่ยมีอุบายนะก็รู้นะก็ทำเป็นเหมือนกับไม่รู้จึงกล่าวตอบอย่างนี้ว่า เพื่อจะทดลองว่าแน่นางผู้เจริญเราต้องการด้วยผลร้อน นางก็เก็บผลพุทราแล้วก็โยนไปที่พื้นดินกล่าวว่าจงกินเถิดนาย พระโพธิสัตว์ก็เก็บผลมาแล้วก็ปัดปัดเป่าเป่า ปกติแล้วร้อนมันก็ต้องเป่าใช่ไหม เออมันมีฝุ่นเยอะมันก็เลยต้องเป่าแล้วก็ปัดนะครับแล้วก็บริโภค เมื่อจะทดลองนางอีกจึงกล่าวว่าแน่นางผู้เจริญนางจงให้ผลเย็นแก่เรา นางก็เก็บพุทราแล้วก็โยนไปที่พื้นหญ้า นะพระโพธิสัตว์ก็เก็บผลนั้นไม่ต้องปัดเป่าเคี้ยวกินทีเดียวอันนี้เรียกว่าผลเย็นถ้าผลร้อนก็โยนไปบนพื้นดินนะครับ ก็รู้ว่านางทาริกานี้ฉลาดเหลือเกินก็ยินดีแล้วบอกให้นางลงจากต้นพุทรา นางอมราได้ฟังคำมโหสถเรียกให้ลงก็ลงจากต้นพุทราถือหม้อไปแม่น้ำนำน้ำมาให้แก่มโหสถ มโหสถก็ดื่มน้ำแล้วบ้วนปาก นางยืนอยู่ส่วนข้างหนึ่งเขาทั้งสองลุกขึ้นเดินไปเข้าสู่พระนครพระโพธิสัตว์ให้นางอยู่ที่เรือนของคนเฝ้าประตู ยังไม่ได้ให้เข้าไปในเมืองด้วยกันเพราะว่า นี่นางอมรานี่ยังไม่รู้นะว่าพระโพธิสัตว์นี้เป็นอมาตย์ของพระราชาคิดว่าเป็นช่างชุนผ้าจริงๆแล้วก็แจ้งแก่ภรรยาแห่งคนเฝ้าประตูให้ทราบเพื่อจะทดลองนางแล้วเข้าสู่เคหสถานของตน นะไปสามวันได้ภรรยากลับมาแล้วคนหนึ่งเลือกมาเสร็จสับ ก็เรียกชายทั้งหลายมาแจ้งว่าเราให้สตรีคนหนึ่งอยู่ที่เรือนโน้นจึงมาบ้านนี้ เจ้าทั้งหลายจงเอาทรัพย์หนึ่งพันกหาปณะนี้ไปที่เรือนนั้นพูดเกี้ยวพานลองดู สั่งชนี้แล้วให้กหาปณะหนึ่งพันแล้วส่งไปดูซิว่านางนี้จะเป็นคนใจง่ายไหมนะให้ทรัพย์ไปพันหนึ่งเอาทรัพย์ไปให้แล้วก็ลองพูดเกี้ยวดูซิว่าจะเปลี่ยนใจหรือเปล่า บุรุษเหล่านั้นไปสู่สำนักนางอมราแล้วได้ทำตามมโหสถสั่ง นางไม่ปรารถนาคิดเห็นว่าความประพฤติของบุรุษเหล่านี้ไม่ถึงสักว่าละอองเท้าของสามีแห่งเรา บุรุษเหล่านั้นก็กลับมาบอกแก่มโหสถ ลำดับนั้นมโหสถส่งบุรุษเหล่านั้นไปบ่อยๆถึงสามคราว ในวาระที่สี่จึงกล่าวว่าถ้าเช่นนั้นเจ้าทั้งหลายจงไปจับตัวนางคล้ามา ตอนนี้ไปฉุดมาเลยนะไปเกี้ยวเอาเงินไปให้ดีๆไม่มาก็ไปฉุดมา บุรุษเหล่านั้นก็ไปทำดังนั้น นางก็ได้เห็นพระมหาสัตว์ตั้งอยู่ในความเป็นผู้มีทรัพย์สมบัติมากก็แต่งตัวแบบหรูหราปราณีตมากเลยจำไม่ได้ เพราะว่าช่างชุนผ้านี่นะแต่งตัวมอซอนะครับแล้วก็เปื้อเปื้อนขมองขแมมบางที แต่ว่า คนนี้เป็นผู้ที่มีทรัพย์มากเป็นมหาเศรษฐีเลยนะครับก็แต่งตัวแบบภูมิฐานจำไม่ได้ แลดูมโหสถแล้วหัวเราะแล้วก็ร้องไห้ มโหสถก็ซักถามถึงเหตุทั้งสองนั้น นางก็แจ้งแก่มโหสถว่าข้าแต่นายดิฉันเห็นสมบัติของท่านก็นึกในใจว่าสมบัตินี้ท่านไม่ได้ด้วยไม่มีเหตุอยู่ดีๆนี่ทรัพย์เหล่านี้คงจะไม่ได้เกิดขึ้นเองหรอก ก็แต่ท่านจักทำกุศลไว้ในปางก่อนจึงได้สมบัตินี้ โอผลของบุญทั้งหลายน่าอัศจรรย์หนอเพราะว่าเป็นผู้ที่เป็นอมาตย์ของพระราชาอายุก็แค่ยังยังหนุ่มๆอยู่เลยมีทรัพย์สมบัติมากมายขนาดนี้ ก็นึกในใจดังนี้ก็ได้หัวเราะนะครับก็ยิ้มหัวเราะเพราะว่าชื่นชมในผลของบุญ นะมีทรัพย์มากมายก็เมื่อดิฉันร้องไห้ก็ร้องไห้ด้วยความกรุณาในตัวท่าน ด้วยสงสารว่าบัดนี้ท่านมาทำร้ายในวัตถุที่คนอื่นปกครองหวงแหน ก็จักไปสู่นรก นะของผู้หญิงยี่สิบประเภทนะครับผู้ชายที่ไม่ควรเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยคือผู้หญิงที่มีสามีแล้ว สิบประเภทนะครับสามีนั้นก็ได้มาด้วยวิธีการอย่างไรก็แล้วแต่ นะจะไปใช้สินสอดทองมั่นหรือว่าจะไปไถ่ตัวมานะไปรบแล้วก็จับมาเป็นข้าศึกมาเป็นเชลยเอาคนใช้มาเป็นภรรยา สิบประเภทถ้ามีสามีแล้วนะ อีกสิบประเภทก็คือผู้หญิงที่มีพ่อปกครองแม่ปกครองทั้งพ่อแม่ปกครองพี่น้องปกครองหรือว่าธรรมะปกครองหรือว่าเป็นผู้ที่พระราชาจองตัวไว้แล้วหรือว่ามีคู่มั่นแล้ว นะครับประพฤติธรรมนะธรรมะคุ้มครองพวกนี้นะก็ไม่ได้ นะแต่ถ้าผู้หญิง สิบสองประเภทตัวผู้หญิงเองนะจะล่วงกาเมสิบสองจำพวกเนี่ยถ้าไปมีชายอื่นไปยุ่งเกี่ยวกับชายอื่น ชื่อว่าผิดศีล ก็คือผู้หญิงที่มีสามีแล้วสิบประเภทกับผู้หญิงที่มีคู่มั่นหนึ่งแล้วผู้หญิงที่ถูกพระราชาจองตัวสิบสองประเภทนี้ห้ามไปยุ่งเกี่ยวกับชายอื่นแล้วนะครับส่วนผู้หญิงแปดประเภทที่เหลือนะถ้าไปยุ่งเกี่ยวกับชายอื่น ผู้ชายผิดผู้หญิงไม่ผิด